นี่พี่น้อง ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ผักน้อย
หอยว่าของกินเจ้า กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าพี่น้องสองคนกับบ่โคแนะนำตัว
ครับสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมกับซอยจุกุ้งพี่น้องกุ้งขาว
จุกุ้งเด้อพี่น้องเอ้ย
จุกุ้ง
โอ้ยุงกัด
ว่ากุ้งลายเสือครับผมมีเงินซื้อนะพี่น้องกินกุ้งขาวไว้ก่อนพี่น้อง
กุ้งขาวไว้ก่อนพี่น้อง
กุ้งขาวพี่น้องซอยจุ
นะเบิ่งกุ้ง
น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง
โตใหญ่เลย
เอาก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อช่องกินไปแซ่บไปใน channel กดเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราก็สิไปหาทุกคนนั่นแหละพี่น้องค่อยทยอยไปหาทุกคนทุกคนเนาะพี่น้องเนาะเอาลงมือเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราลองดู
เอาลองเบิ่งเนาะ นี่ผักแก้มก็มีหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าสิเป็นยังไงได้พี่น้อง เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มีมักแตง
ฆ่าเชื้อโรค
ชะอมผักคะเอาฝนตกวะ
เรียบร้อย นี่พี่น้อง ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ผักน้อย
หอยว่าของกินเจ้า คักวะ
สุดยอดเลย ผักกับผักพี่น้อง ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
มันมีบีเนาะ
เจียวผมเนี่ย
จุกุ้ง แจ่วบ่ขมเลยพี่น้องเอ้ยจุกุ้ง แถวในก็บ่กินพี่น้องเอ้ยกินดิบบ่ได้นั่งเป็นตากล้องให้อยู่ ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบเด้อพี่น้อง วันนี้เมนูดิบ
แซ่บพี่น้อง คักหลาย ผมได้ทานเลยพี่น้อง
ลมเย็นดีพี่น้อง พัดมาจั่วจั่วคือเดือน11 12
บรรยากาศเย็น
แซ่บพี่น้องเออ โหออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิสดนะพี่น้องเบิ่ง อืม อืม
ตัวใหญ่พี่น้อง เข้ากันดีพี่น้อง
ถ้าผู้ใดเคยกินดิบก็น่าจะรู้รสชาติมันแล้วพี่น้อง โหมันนี่เฮาสิไว้ทอดนะพี่น้องเอ้ยเอามาแบบ ให้แบบสีสันมันงามให้มันแบบมีหัวจังซี่ โอ้
ผักหลายพี่น้อง
โตพอดีกินพี่น้อง โตบ่ใหญ่ กับข้าวกับน้ำก็หาซื้อยากเลยพี่น้อง อยากสดเลยพี่น้อง
เผ็ดพี่น้อง น้ำจิ้มโอ้สุดยอดเลย เป็นเด็ดเผ็ดเก่า นี่พี่น้อง
พี่น้อง ให้มันเข้ากันคักๆ อึ๊บ
ผักเลยพี่น้อง
เผ็ดพี่น้อง
ดูความกรอบของผักพี่น้อง แค่ผักอร่อย แต่กรอบกรอบ เมนูนี้คักหลายพี่น้อง
เผ็ดๆพี่น้อง เนี่ย ครับ
สุดยอดเลยพี่น้องความเผ็ด โอ้
นะพี่น้อง
โอ้แซ่บๆพี่น้อง
ฮะ ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อพี่น้อง เอาแม่ตัวเดียวเลยเอา ตัวใหญ่พี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
หมดพี่น้องกุ้งหลายอยู่เด้ บ่แม่นน้อยๆเด้
โล โล
โลนึง สูตรนี้ครับ อันเฮาเฮ็ดแช่น้ำปลานี่ก็ ตัวนี้มันกินง่ายกว่าแช่น้ำปลาเลยพี่น้อง เฮาเฮ็ด จิ้มจุแบบนี้เลย เผ็ดไว้เผ็ด มีแต่ผักพี่น้องเอ้ย
มื้อเตาพี่น้อง น่ากินน้ำก็
ดี เผ็ดแน่ บรรยากาศทางหลังในกระต้น พริกพี่น้อง
เอา ยิ้มพี่น้อง หมดคือเก่า แล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อช่องกินไปแซ่บไปกดเป็นกำลังใจให้นะพี่น้องเด้อเอา
นะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนกราบสวัสดีสบายดี
ครับสวัสดีบ๊ายบาย